เหรียญเสมารุ่นรวยทันใจนะของหลวงพ่อรวยภาษาธิโกนะฮะแห่งวัดตะโกอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะฮะจัดสร้างในปีพ.ศ. 2558 นะผม วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างเหรียญรุ่นนี้นะครับผมเพื่อ 1 นะฮะ สมทบทุนก่อสร้างพระมหาเจดีย์นะ ที่วัดตะโกนะฮะ 2 เพื่อสมทบทุนก่อสร้างพระอุโบสถและก็ศาลานะฮะที่วัดธรรมประทีปนะ เมืองวอชิงตันดีซีนะประเทศสหรัฐอเมริกานะแล้วก็3นะ เพื่อสมทบทุนมูลนิธิหลวงพ่อรวยประสาธิโกนะผมแห่ง วัดตะโกนะผม เหรียญรุ่นนี้นะผมจัดสร้างขึ้นมาด้วยกันหลายเนื้อนะผม ก็ได้แก่เนื้อทองคำนะผมไม่ทราบว่าตอนนั้นน่าจะตามจำนวนสั่งจองนะฮะ หรือเปล่านะไม่แน่ใจนะผม2นะครับผมเป็นเนื้อเงิน หน้าทองคำนะผมลงยานะครับผม สร้างจำนวน500เหรียญนะครับผม แล้วก็มีเนื้อเงินนะผมลงยาเขียวนะฮะ สร้าง 1,500 เหรียญนะฮะ แล้วก็เนื้อเงินลงยาน้ำเงินนะฮะ สร้าง 1,500 เหรียญนะครับผมแล้วก็ เนื้อเงินลงยาสีแดงฮะ สร้าง 1,500 เหรียญนะครับผม แล้วก็มีเนื้อไทเทเนียมนะครับผมสร้าง 1,000 เหรียญนะฮะ แล้วก็มีเนื้อเงินนะครับผม เนื้อเงินไม่ลงยานะผมสร้าง 1,500 เหรียญนะฮะ เนื้อนวะนะฮะสร้าง500 เหรียญนะฮะ แล้วก็มีเนื้อ อาบาก้านะฮะสร้าง 2,000 เหรียญนะฮะ เนื้อทองแดงนะผมสร้าง 10,000 เหรียญนะฮะแล้วก็เนื้อทองทิพย์นะฮะสร้าง 10,000 เหรียญนะครับผมตอนนั้นออกให้เช่าบูชานะผม สำหรับเหรียญ เสมานะครับผมรวยทันใจของหลวงพ่อรวยนะฮะด้านหน้าจะเป็น รูปหลวงพ่อนะผมนั่งอยู่ ในซุ้มกนกนะเสมานะครับผม ลักษณะนะครับผมสวยงามนะฮะ มี ไก่สองข้างนะครับผมเป็นสัญลักษณ์แทนปีเกิดของหลวงพ่อนะล้อมด้วย ลายกระหนกนะผมและด้านในเหรียญก็จะมียันนะฮะ สองข้างนะของหลวงพ่อนะแล้วก็มีการต่อโค้ดนะฮะตอกนัมเบอร์นะอย่างชัดเจนนะครับผม ส่วนด้านหลังนะฮะก็จะมียันต์นะฮะ อักขระแล้วก็ล้อมรอบด้วยลายกระหนกนะฮะด้านล่างก็จะเขียนชื่อรุ่นรวยทันใจนะผมแล้วก็จะมีชื่อ วัดนะฮะผมแล้วก็ชื่ออำเภอนะชื่อวัดตะโกนะอำเภอภาชีจังหวัด พระนครศรีอยุธยานะอยู่ด้าน ใต้เหรียญนะผม เหรียญรุ่นนี้นะผมเนื้อเงินนะจะไม่มีการเจาะหูเหรียญนะผมเป็น หูตันนะฮะ เหรียญรุ่นนี้นะผมออกแบบมาได้สวยงามมากนะรายละเอียดในเหรียญนั้น เยอะมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า และด้านหลังนะฮะ ด้วยความที่ช่างนะฮะ แกะบล็อกออกมาได้สวยนะฮะทำให้เป็น ที่นิยมด้วยนะครับผมแล้วก็รวมถึงพุทธคุณนะฮะของ รุ่นนี้ด้วยนะฮะที่มีประสบการณ์ด้วยนะครับผม ประสบการณ์เหรียญรุ่นนี้นะผมมีพี่ท่านหนึ่งนะผมสั่งจองวัตถุมงคลรุ่นนี้นะฮะ แล้วก็ไปรับนะฮะในขณะที่ไปรับเหรียญรุ่นนี้นะขณะขับรถกลับมานะฮะ ก็เกิดอุบัติเหตุรถลงข้างทางนะฮะแต่ว่าไม่ได้รับ อันตรายหรือบาดเจ็บใดๆเลยนะผม ในรถก็จะมีเหรียญรุ่นนี้นะผมซึ่งไปเอามาจากวัดนะฮะกลับมาใหม่ๆเลยนะฮะ ทำให้ต้องกลับไปเอา เหรียญรุ่นนี้นะฮะยกลังกันเลยทีเดียวนะผม และสุดท้ายนี้นะฮะก็ขอขอบคุณนะเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้จนจบนะฝากกดแชร์กดไลค์นะครับผมกด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมโอเชียงรากด้วยนะฮะ และคลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่นะกับเหรียญเกจิอาจารย์รุ่นใดนะหรือว่าเราจะไปเที่ยวที่ใดกันนะฮะ อย่าลืมนะฝากกดติดตามด้วยฮะและกลับมาพบกันใหม่นะสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ